พี่ซีเคฝากบอกลุงเอให้หน่อยบอกว่างๆมาช่วยก็ดีนะ
ลุงเอ ฝากบอกดิว่างๆมาช่วยก็ดี
บอก
ว่า
จากใจคนโปรลิกอาวีเก่าบอกว่าให้ลุงเอมาช่วยหน่อย
ใช่ ว่าเอาแต่นั่งโดรอฟังรอ donate ฟรีแลนซ์แฟฟ้าตัวฟรีแลนซ์เข้ามาแบบทำความสะอาดให้หาดใหญ่เนี่ย
แม่ง
ตบทีนึงตบมันที
นั่นแหละ
จริงๆฮีโร่แท้จริงครับคือ ฟรีแลนซ์ของเราจริงๆขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับพี่
โอ้ดูสภาพ ตัวนี้ขนออกมาหมดเลยเหรอ โอ้
ขนออกมาจากในบ้านเนี่ย
โอ้ขนออกจากข้างในหมดแล้วนะ
ค่ะเนี่ยขน
แล้วก็ต้องล้างทีละอย่างใช่ไหม ป้าคุณป้า
ค่ะ
ยินดีนะ นิ่งเก่งมากขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
Account Password ของผมเป็น
นี่
บริษัท
ไบโอกรีน
ไบโอกรีนจัดสวนสวยงามในบ้านจัดสรรคอนโดได้หมดครับ
ขอบคุณมากที่อุตส่าห์มาช่วย
ครับผม
ดูลุงเอกันไหม
ดูครับ
นี่พูดถึงลุงเอไหม
มีครับลิเวอร์พูลปีนี้ไม่น่าได้แชมป์นะ
นั่นก็คือแมนยู5พอ work
ใช่พี่
แมนยู5พอ จบละคือคุณเป็น Fast Work ฟรีแลนซ์แต่คุณแมนยู5พอ
ใช่ครับ
คือคุณนี่ FC ผมจริงไหมนะ คือคุณมาสมัคร Fast Work แต่คุณแมนยู5พอ ผิดคอนเซ็ปต์เนาะผิดคอนเซ็ปต์เนาะ